สวัสดีค่ะเด็กๆ น้องๆทุกคนทางบ้านนะคะแม่เอ AT4ART นะคะ ในวันนี้ช่วง DIY นะคะแม่เอจะมาสอนประดิษฐ์การ์ดวันเกิดค่ะ ค่ะ อันนี้คือ การ์ดวันเกิดที่แม่เอทำเตรียมไว้ก่อนแล้วนะคะ นี่เป็นโปเกบอลนะคะแล้วเปิดออกมาก็จะเป็นรูปปิกาจูนะคะ นี่เปิดออกมาได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นแฉกออกมาเห็นการ์ตูนข้างในนะคะเด็กๆ เป็นการ์ดวันเกิดที่เก๋ไก๋ค่ะ โอเค เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะเด็กๆ ก็จะมียางลบปากกาดินสอนะคะกรรไกรแล้วก็ดินสอสี แล้วแต่เด็กๆจะมีนะคะ ของตกแต่งนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะแม่เอก็จะ เตรียมกระดาษ A4 นะคะ เด็กๆ แต่ขอเป็นกระดาษแข็งหน่อยนะคะ ก็พับลงมาเลยค่ะ แล้วก็กรีดให้เรียบเลยนะคะ เด็กๆ อาจจะเป็นกระดาษ100 ปอนด์ก็ได้นะคะ เด็กๆ ใช้กระดาษ100 ปอนด์ก็ดีค่ะ ตอนนี้แม่เอก็ใช้กระดาษ100 ปอนด์นะคะ นี่เรากรีดไปเลย จากนั้นก็พับลงมาอีก ทบหนึ่งค่ะ อีกด้านหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ จากนั้นก็พับลงมาเหมือนเดิม ค่ะ จากนั้นก็พับด้านข้างเข้ามานะคะ ให้มาจนถึงจุดกึ่งกลาง ค่ะ ทำทั้งสองข้างเลยค่ะเด็กๆ แล้วก็กรีดให้เรียบเลยนะคะ จากนั้นก็กางออกค่ะ แล้วก็ คว่ำกระดาษ แล้วก็พับเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ พับเข้ามา ด้านข้างพับเข้ามานะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็กรีดกระดาษค่ะ แล้วก็กรีดกระดาษเหมือนกันนะคะ พับเข้ามาสองข้างเหมือนกันเลยค่ะเด็กๆ นี่กระดาษของเอเป็น ชนิดของกระดาษก็คือ100 ปอนด์นะคะ ก็เลยจะเป็นแบบกระดาษแข็งนิดนึงนะคะ ค่ะ คว่ำกระดาษโล่งนะคะ แล้วก็ จับกระดาษนะคะ จากที่ด้านไหนที่แบบยุบลงนะคะ ก็ทำให้เขานี่ ให้เป็นสันกระดาษที่ขึ้นมานะคะ กระดาษตรงไหนที่ ยุบลงก็ทำให้เขานูนขึ้นมานะคะ เพื่อจะได้เป็นที่ปิดเปิด เห็นภาพข้างในขนมเค้กของเรานะคะ แม่เอลืมบอกไปค่ะว่าการ์ดวันเกิดนี้แม่เอจะวาดเป็นรูป ขนมเค้กอยู่ข้างในนะคะเด็กๆค่ะ นี่เราก็จะได้การ์ดของเราแล้วนี่ ค่ะ นี่ที่สามารถเปิด หุบเปิดแบบเปิดออกมาก็จะเห็นเป็นตัวขนมเค้กอยู่ข้างในนะคะ นี่แม่เอก็จะกะประมาณนี้ นะคะ อันนี้แม่เอลอง เอากระดาษกาวหนังไก่นะคะแปะไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะลองเปิดดูนะคะแล้วก็กะประมาณว่า ด้านในที่เราจะวาดขนมเค้กนะคะว่าประมาณ อยู่ตรงไหนนะคะ พับอย่างนี้ได้เลยนะคะเด็กๆพับแล้วก็กรีดอีกรอบนึงนะคะ นี่ก็จะเป็น กระดาษที่แบบนูนออกมาแบบนี้นะคะเป็นแฉกสามเหลี่ยมออกมาแบบนี้นะคะเพื่อจะเปิดดูตัว ขนมเค้กด้านในนะคะ จากนั้นแม่เอก็จะเอาปากกาดินสอนะคะวาดโครงที่เป็น แนวของเขานะคะเพื่อจะได้รู้ว่าขนมเค้กเราจะอยู่ตรงกลางค่ะแล้วเราก็จะระบายสีพื้นด้วยนะคะแล้วแม่เอก็จะดึงกระดาษกาวหนังไก่ออกไปเลย นี่ก็จะได้พื้นของเขานะคะ จากนั้นแม่เอก็จะวาดตัวขนมเค้กนะคะให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ ตัวขนมเค้กนี่แล้วแต่น้องๆหรือว่าเด็กๆจะออกแบบเองนะคะ ไม่ต้องเอาตามแบบแม่เอก็ได้นะ ค่ะ แบบไหนก็ได้นะคะ ก็ได้เป็นขนมเค้กชิ้นเดียวก็ได้นะคะ หรือจะเป็นคัพเค้ก หรือจะเป็นตัวเค้กรูปทรงต่างๆก็ได้นะคะ แม่เอก็จะลงสีค่ะ ขนมเค้กแม่เอนี่ก็จะเป็นขนมเค้ก ตกแต่งไปด้วยสตรอเบอรี่แบบผลสดๆนะคะ <laughs> แล้วก็มีเค้กมีเทียนปักอยู่ข้างบนด้วยนะคะ เทียนของแม่เอก็จะเป็นเทียนแฟนซีสีต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็ตามใจเด็กๆเลยค่ะ แล้วแต่ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ จะตกแต่งแบบยังไงนะคะ นี่ แล้วก็ระบายสีรองพื้นด้วยนะคะ เป็นสีชมพูนี่เห็นไหม เสร็จแล้วขนมเค้กแม่เอ แล้วก็ทำการ พับกระดาษ ปิดตรงส่วนขนมเค้กแหละค่ะ แม่เอจะใช้กระดาษกาวสองหน้าแบบชนิดบางนะคะ เด็กๆ แล้วก็จะติด ส่วนด้านบนของเขานะคะ ติดเลย ติดสัก ด้านละ2ชิ้นนะคะ เด็กๆ แล้วก็ค่อยๆประกบติดกับเขาไปเลยค่ะ นี่ นี่แบบนี้นะคะ นี่ติดไปเลย เพื่อเวลาเราดึงกระดาษพับกระดาษลงมาเพื่อจะได้เห็นข้างในนะคะ นี่ แล้วก็พับทบเลยค่ะ แล้วกรีดให้เรียบเลยนะคะ ค่ะ นี่ได้แล้ว เปิดออกมาก็จะเจอขนมเค้กนะคะ จากนั้นแม่เอก็จะทำการตกแต่งด้าน ปกเขานะคะ ปกด้านในเนาะ ค่ะ นี่แม่เอวาดเสร็จแล้ว เป็น Happy Birthday นะคะ ตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ น่ารักน่ารักดี โอเค ต่อไปก็จะ ตกแต่งปกด้านนอกค่ะเด็กๆ ก่อนตกแต่งแม่เอก็จะกรีดให้เรียบก่อนนะคะ เอาให้เรียบเลย นี่แม่เอวาดออกมาเสร็จแล้วเป็นกล่องของขวัญแล้วมีเสียงดนตรีด้วยนะ เป็นเสียงดนตรีที่อาจจะเป็นคงจะเป็นเสียงนั่นแหละค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy birthday to you นะคะ Happy birthday to you นะคะ โอเคค่ะก็ ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะเด็กๆนี่แม่ เป็นกล่องขนมเค้กพร้อมเป็นเสียงดนตรีนี่กดออกมาก็จะเจอ Happy Birthday นะคะ แม่เอก็ตัดมุมนิดนึง นะคะด้วยกรรไกรซิกแซกอะไรนี่แหละตกแต่งแบบก็จะมีเป็นกรรไกรที่ตัดมุมนะคะ ให้เป็นลายลวดลายนะคะ แม่เอก็จะตัดให้มันลวดลายนิดนึง ดูเก๋ไก๋หน่อยเนาะโอเค ถ้าใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้นะคะก็ทำเป็นเหลี่ยมแบบนั้นก็ได้นะคะหรือจะตัดเป็นแบบมนๆโค้งๆก็ได้นะคะเด็กๆก็น่ารักดีนะคะ นี่ เสร็จแล้วการ์ดวันเกิดของแม่เอ นี่เอามาดูพร้อมกันกับตัวโปเกมอนนะคะปิกาจูนะคะเปิดพร้อมกันเลยนี่เจออะไรอยู่ข้างในปิกาจูกับขนมเค้กค่ะเด็กๆนี่เห็นเปล่าน่ารักเชียวนะคะเก๋ไก๋นะคะเป็นการ์ดวันเกิดที่ เราทำเองเลยนะคะน้องๆลองสนใจลองไปประดิษฐ์เองนะคะง่ายๆนะคะด้วยกระดาษแผ่นเดียวนะคะเด็กๆค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจชมและตั้งใจฟังแม่เอ มาสอนทำการ์ดวันเกิดในวันนี้นะคะก็ถูกใจยังไงก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เอเป็นกำลังใจให้แม่เอด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ